ประเดี๋ยวนี้จั่งค่อยฮู้แล้วว่าผู้ใดมาซ่อนให้ <laughs> ฮู้แล้วบัดนี้ ช่องที่แรกป้าเดือนฮู้แล้วพี่น้อง <laughs> ป้าเดือนเคยถูกแบบนี้อยู่ช่องที่แรก ที่แรก ที่ป้าเดือนเปิดสร้างรายได้แล้วนะ ฮู้แล้วบัดนี้ว่าผู้ใดเป็นมือดีมาเฮ็ดน่ะ ที่แรกป้าเดือนบ่ฮู้จัก ที่แรกหัวคิดบ่ออก หัวว่านั่น บัดนี้ฮู้แล้วพี่น้อง ฮู้แล้วบัดนี้ ฮู้แจ้งเห็นจริงแล้วบัดนี้ เดี๋ยวป้าเดือนเอาไปเว้าหลังบ้านกับอันหมู่พู้นล่ะ ให้ฟังว่าผู้ใดเป็นคนซ่อน ถึงบางอ้อบางขุนเทียนแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงบางอ้อบางขุนเทียนแล้วพี่น้องเอ้ย อันจั่งซี้ล่ะโซเชียลพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาคนเนาะ ฮู้จักแล้ว ฮู้จักตัวตนแล้วพี่น้องเอ้ย ฮู้แล้ว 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 รู้แล้ว รู้แล้ว ฮู้แล้วว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนหัวแต่ฮู้ตอนนั้นที่แรก ตอนนั้น ตอนที่ป้าเดือนขึ้นช่องใหม่ๆ ช่องที่แรกของป้าเดือนน่ะ อันมีอันคนมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะนี่ มีคนมาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ มีคนมาอัน เข้ามาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะบัดนี้ ก็เลยฮู้ ฮู้แล้วอัน บ่าวนั่นเลยเฮ็ดให้ป้าเดือน บ่าวนั่นเลยเฮ็ดให้ป้าเดือนนั่นล่ะ นี่ แม่น แม่น ป้าเดือนฮู้แล้ว น้องโดม ป้าเดือนฮู้แล้ว ป้าเดือนบ่เว้าดอก ป้าเดือนสิไปเว้าทางหลังบ้านพู้นล่ะ ป้าเดือนฮู้แล้วว่าเป็นผู้ใด แต่ก่อนป้าเดือนเคยโดนอยู่ มีอันตอนนั้นบ่าวอิหยังน้อ ป้าเดือนจำชื่อบ่ได้ ตอนช่องป้าเดือนช่องแรกเลย ป้าเดือนหัวแต่ถึงบางอ้อตอนนี้ล่ะ เออ ผมกดเลิกซ่อนให้แล้ว เออ แม่นอยู่ แม่นอยู่ อันนี้ป้าเดือนก็ไปกดแล้วล่ะว่าหั่น อันป้าเดือนฮู้แล้วล่ะ ที่แรกป้าเดือนก็โดนจั่งซี้ล่ะ อันช่องที่แรก ที่แรกป้าเดือนหัวแต่ฮู้จัก ฮู้แล้วล่ะว่าไผอันโดน ฮู้แล้วล่ะว่าไผเฮ็ด ฮู้แล้วล่ะว่าไผแกล้ง <laughs> เอาตามสบายเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาตามสบายเด้อ <laughs> คนเฮาเนาะ จิตใจบ่คือกัน <laughs> พระเพิ่นยังว่าสอนคนสอนได้เป็นบางคน บางคนก็สอนบ่ได้คือเพิ่นว่าล่ะ เอาตามสบายเด้อพี่น้อง อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดนะ ใส่ปากแกน้องบาส อันน้องบาสสิ อันคนไม่จำเป็นสอนน้องบาส ผมเลิกสอนให้ครับพะนะ ใส่ปากแกน้องบาส ใส่ปากแกน้องบาส มีคนสอน แม่นแม่น ป้าเดือนฮู้แล้ว ป้าเดือนฮู้แล้วว่าไผสอน ป้าเดือนเคย แต่ก่อนนี่ป้าเดือนบ่ฮู้ ป้าเดือนหัวแต่ฮู้จักตอนนั้น อันมาคิดไปคิดมา เอ๊ะ แม่นเคยโดนช่องที่แรกบ่ได้ ช่องที่แรกป้าเดือนเคยโดนแบบนี้อยู่ ก็มีคนแก้ให้จั่งซี้ล่ะ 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 ป้าเดือนฮู้แล้ว เดี๋ยวป้าเดือนสิเอาไปเว้าทีหลังดอกพี่น้อง ว่าผู้ใดไปสอน เดือนสิเอามาเว้าให้ฟังทีหลังดอก เดี๋ยวป้าเดือนไปอันนั้น สวัสดีค่ะพี่น้อง 5 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณ